โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผม Blink Drive นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ Tesla Service Center เมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสนะครับผม แล้วก็ข้างหลังผมเนี่ยก็คือ Tesla Model Y นะครับ แต่มันเป็น Model Y รุ่น 4680 ครับ สาเหตุที่รู้ได้ยังไง เพราะว่ามันผลิตที่กิกะออสตินนะครับผม วิธีการดูง่ายๆว่ารถคันเนี้ยผลิตที่ฟรีมอนต์ก็คือโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แคลิฟอร์เนีย หรือผลิตที่เท็กซัสนะครับ ก็คือเมืองออสตินนะครับ วิธีการดูง่ายๆก็คือดูตัวรหัสที่ 11 ก็คือ alphabet ตัวอักษรที่ 11 นะครับว่าเป็นตัว F หรือตัว A ตัวนี้เป็นตัว A เลยนะครับ ก็คือผลิตที่ออสตินหรือย่อมาจากกิกะเท็กซัสนั่นเองนะครับผม เราจะดูได้ว่าตัว Model Y ที่อยู่ในบ้านเราก็ตามนะครับ ปี 2021 ที่ผลิตที่กิกะเซี่ยงไฮ้หรือกิกะออสตินหรือกิกะฟรีมอนต์เนี่ยแทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลย ไม่ต่างอะไรกันเลย แล้วก็ยังรักษาคุณภาพเขาเรียกว่า within spec ได้ดีมากก็คือยังมีเรื่อง gap ต่างๆ ที่แบบว่าเราเห็นได้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีเพเยอนิดนึง ประตูห่างนิดหน่อย ประตูไม่เท่ากัน นี่เป็น signature ของ Tesla ครับ คุณซื้อ Tesla ไปแล้วคุณจะได้รูปทรงที่ไม่เหมือนกัน อย่าแปลกใจฮะ นี่คือ Tesla ครับ แน่นอนว่าคุณต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือภายในนะครับ ภายในเนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด 2 อย่างด้วยกันหลักๆนะครับ ถ้าไม่นับเรื่อง CPU AMD Ryzen ที่เปลี่ยนจาก Intel Atom เมื่อปีที่แล้วมาเป็น AMD Ryzen ปีนี้นะครับผม คือมี 2 อย่างด้วยกันที่เปลี่ยนนะครับผมก็จะมีตัวที่ ปิด cargo ข้างหลัง แต่ว่าตัวเก่าเนี่ยเราก็รู้กันว่า Tesla Model Y ไม่เคยแถมตัวปิด cargo มาให้ อีกอันนึงที่ คนที่ขนรถ Transportation Guy เนี่ยเขาบอกพวกเรามาก็คือว่าตรงกลางตรงคอนโซลกลางเนาะมันจะเป็นแบบแม่เหล็กละ Tesla Model S ตัวใหม่ก็เป็นแม่เหล็ก Tesla Model Y ตัวนี้ก็เป็นแม่เหล็กละ ก็คือจะไม่เป็นแบบที่ดึงแล้วก็งัดขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นแบบเป็นแม่เหล็กดึงขึ้นดึงลงไปเลยนะครับ ติดไปเลย อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็การดีไซน์แบบใหม่ขึ้นนะครับผมแต่โดยรวมแล้วทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมครับผมแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะมองไม่เห็นเลย แต่ทุกคนรู้กัน ทุกคนรู้กันเลยก็คือใช้แบต 4680 นะครับ คันนี้ที่อยู่ข้างหลังผมก็ใช้แบต 4680 ครับ ทุกคันที่จอดอยู่ก็จะใช้แบต 4680 ทั้งหมดละ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักก็จะได้เบากว่า capacity ความจุของแบตก็จะได้เยอะกว่านะครับ คราวนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีแค่ 3 สีนะครับ 3 สีก็คือมีสีเทา สีดำนะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเป็นแค่คันเดียวเท่าที่เห็นก็จะมีสีเทากับสีดำเนี่ยฮะที่เยอะมาก แล้วก็ ผมเดานะว่าทำไมมันต้องเป็นสีเทาสีดำนะ เนื่องจากช่วงแรกในการผลิตอาจจะมีรอยเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นสีดำจะดีกว่าง่ายกว่านะครับผม ก็ถ้าเกิดโดยรวมทั้งหมดเนี่ยเท่าที่เราเห็นเราก็จะรู้ได้ว่าข้อมูลต่างๆ ที่ผมพูดกันมาทั้งหมดทั้งหมดสรุป 3 อย่างด้วยกันนะ ตอนนี้ Tesla Model Y ผลิตที่ Giga Factory แล้วเริ่มส่งมอบแล้ว อันนี้อย่างที่1นะ และสีที่ส่งมอบก็จะมีสีดำสีน้ำเงิน แล้วก็สีเทานะครับผม แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือการอัปเกรดเพิ่มเบื้องต้นที่เราเห็นด้วยตาเปล่าก็คือจะมีที่ปิด cargo นะครับผม แล้วก็จะมีที่เปิดตรงกลางนะครับ แค่นั้นเอง ส่วนเรื่องแบตเตอรี่อะไรยังไง เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนซื้อ Tesla Model Y คันนี้มาจริง ๆ ในเมืองดัลลัสรู้สึกว่ามี 1 คนละ เดี๋ยวผมจะรอให้เขาได้รถก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันให้ฟังว่า range มันต่างกันยังไง น้ำหนักที่ได้มาของรถคันนี้ต่างกันยังไงนะครับ อย่าลืม stay tuned stay with Blink Drive นะครับกดไลค์กด subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอย่างนี้ออกมาเยอะๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เมื่อกี้เขาบอกผมว่า จะมีคนมารับรถทั้งหมดทั้งมวลเลยนะฮะที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ทั้งหมดจะมีคนมารับ 73 คนนะครับ เพราะว่ารถจะมี Tesla Model Y มาจอดทั้งหมด 73 คันนะฮะ ถือว่าเป็นการส่งรถที่สุดยอดจริง ๆ ครับวันนี้เขาบอกมีคิวในการรับรถวันนี้ทั้งหมด 73 คนเลยนะฮะ ขายดีจริง ๆ รถคันนี้ ไปแล้วครับ